ค่ะ กราบสวัสดีงามๆ พ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกๆ ท่านเนาะค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ มื้อนี้แอดก็ได้เดินทางมาตามต่อเนาะค่ะ เลขป้านอนนาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ซึ่งมีเอฟซีหลายๆ ท่านเนาะค่ะ แอดไปตามป้านอนนามาฝากมาต้อนแน่ว่าซั่นว่า เพิ่นว่าถืกผิดบ่เป็นหยังดอก เฮาเอามาเป็นแนวทางเนาะค่ะ มื้อนี้แอดก็บ่ให้พลาดเนาะค่ะ แอดก็มาตามต่อเนาะค่ะ เลขป้านอนนาฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องป้องปายคือเก่าเนาะค่ะ สำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนาะค่ะ ที่เข้ามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วเนาะค่ะ ถ้ามักถ้าชอบเนาะค่ะ แอดก็ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆ เด็ดๆ จากทางช่องเนาะค่ะ ค่ะ แอดก็มาเดินทางมาทางสังคมคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ซึ่งได้ข่าวว่าป้านอนนาเข้าอีกแล้วพี่น้องค่ะ งวดที่แล้วได้เทิง 10 ได้เทิง 18 เนาะค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ย บัดหาแอดมาทายผัดหลุยหน้าหลุยหลัง บัดนี้เฮาก็สิไปย้ำกับป้านอนนาเนาะค่ะ งวดนี้มันสิหลุยหรือมันสิตรงเนาะค่ะพี่น้อง เฮามาไปรับชมรับฟังพร้อมๆ กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะป้าค่ะ
จ้า สวัสดีจ้า โอ้ย มันมาอีหยังค่ำมืดปืดตา เครื่องเดินทางไกล มาอีหยังกระโดกกระเดี้ยแท้เนาะ
โอ้ย บ่มาบ่ได้ค่ะ คุณป้าคะ บ่มาบ่ได้ เพราะว่า ว่าสิบ่มาแล้วล่ะค่ะ บัดนี้ แฟนคลับหรือว่าเอฟซีเฮานี่เนาะค่ะ ว่าแอด ถ้าแอดบ่ไปตามนี่ เลขป้าเพิ่นสิเข้าทันทีเลย แอดต้องตามเพิ่นคู่งวด แม่นผิดแม่นถูก มันก็แค่แนวทาง เพิ่นว่าเดี๋ยวเขาเจ้าสิไปจับขึ้นจับลงเอาดอกว่าซั่นค่ะ ป้าคะ ก็เลยได้มาตามต่องวดนี้ฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ คือ ถ้าแฟนคลับเฮาหรือว่าเอฟซีเฮาเมมมาหรือว่าคอมเมนต์มาใต้คลิปว่าให้ตามไส เฮาก็ไปตามให้จังซี้แหมค่ะป้าค่ะ ก็เลยได้มาหา
แม่น
ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำ
จ้า บ่เป็นหยังดอก
มาค่ำแหน่จักหน่อยค่ะ มารบกวน <laughs> มารบกวนแหน่จักหน่อย ค่ำแหน่เนาะป้าเนาะ
แม่นอยู่ค่ะ นั่นอยู่ดอก ของฮ้อนของร้อนอยู่
ค่ะ อันงวดที่แล้วคือว่าได้ทั้งล่างทั้งบน มัน
ได้อยู่ เพิ่นบ่มาดู เพิ่นก็เลยได้ ซื้อขึ้นซื้อลงเอา
ค่ะ
ก็สิว่าน่ะ
อันแนวความฝันนี่มันบ่แน่นอนเนาะ
แม่นอยู่ดอก
ค่ะ แล้วบัดนี้งวดที่แล้วเป็นจั่งใด คือได้ข่าวว่าโชคหมานแท้
โชคหมานอยู่ ได้น้อยเดียว ได้สองใบนี่ละ
โอ้ ได้อันใดแน่ค่ะ
ได้อันทั้งบนทั้งล่าง
โอ้ แต่ว่าสิ ไอ้เลขอันใดก็ค่ะ เลขงวดที่
งวดวันที่ 1
โอ้
วันที่ 1 เมษา
โอ้ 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 ค่ะ ค่ะ
ได้ใบลอตเตอรี่สองใบ
โอ้ ไค
ถืกทั้งบนทั้งล่าง
ไคตัว ไคตัว
ได้อัน 18 กับ 10 สินะ
โอ้ย มาทางแอดมินมาให้มันได้จังซี่เด้อ
โชคดีอยู่ครับ ใครเพิ่นแอดมินเพิ่นบ้านเพิ่นบ่มาดูมันก็เลยได้
โอ้ย
เพิ่นมายามดูไรเพิ่นก็บ่นั่น เพิ่นมาจังซี่เพิ่นก็ มันก็บ่ได้สินะ ใครที่เพิ่นบ่มาหาสินะ
โอ้ โหย งวดนี้ให้มันได้เด้อ
จ้าได้อยู่ฝันก็ฝันอยู่ดอกงวดนี้ก็ฝันว่าอัน
โอ้
เพิ่นเอาปลาคอไปให้สองตัว
โอ้ค่ะ
สินะ แต่ว่าก็มักอยู่ ก็สิซื้อ
จักเล็กจักหน่อยเนาะ
272นี่ล่ะ
โอ้ค่ะ มักมันบ่ป้าตัวนี้
มัก มักตัวนี้ล่ะ แต่ว่าเลขล่างหัน ป่านี้มันป่ามันสิเป็น7มันสิเป็น8ก็ได้สิเนาะ
ค่ะก็เลย
87นี่นะเลขล่าง87เด้อ
โอ้มักตัวนี้มันบ่ป้า
มักตัวนี้ ก็สิว่านะ
บัดนี้ บัดนี้272นี่สิเป็นเลขบนซะเนาะมันมีสามตัวเนาะหรือว่า
แม่นมันมีสามตัว ซื้อขึ้นโซ่ลงเอา
โอ้หรือว่าผู้ใดสิมักขึ้นมักลงมักล่างมักบนก็แล้วแต่เนาะ
แม่นจะซื้อตรงเขาซื้อตรงก็บ่ถูก
โอ้ค่ะลางเทื่อมันมีบ่ค่ะป้าคะที่ว่ามาแบบตรงๆเลยจังซี่
ตรงๆสิจังเทื่อก็มีอยู่
แต่มันก็สิสลับกันแม่นบ่ค่ะ
แม่นสลับกันซื้อขึ้นซื้อลงเขาผู้สลาดเพิ่นก็ซื้อขึ้นซื้อลงได้สินะ
ลาง หัว มองสิคือจังแอดมินปึกเนี่ยจัง <laughs> โอ้ยเว้าเล่นนะคะพี่น้องก็เว้าหยอกป้าเพิ่นค่ะ
บ่เป็นหยังดอก
เนาะป้าเนาะเว้า
ก็เว้าไปจังซี่ล่ะตามบ้านนอกเขา
ค่ะเว้า
นี่ละ
เว้านัวหัวม่วนกันเนาะป้าเนาะ
จ้าตามบ้านนอก
ทางช่องก็ โอ้ยมื้อนี้คิดว่าสิได้มากินข้าวแลงนำพี่ล่ะมื้อนี้ได้หยังกินแลงเนาะ
โอ้ยว่าสิอั่นไปแย่ไข่มดแดงมากก็สิอั่น อ้อมไข่มดแดงสู่กินก็ใส่บักหวานหั่นล่ะ
โอ้ค่ะว่าสิได้ขอกินข้าวแลงพี่ล่ะพี่น้องค่ะ
ชีวิตบ้านนอกคอกนามันเป็นจังซี่ล่ะ
โอ้แต่ว่าก็ดีใจนำอยู่เนาะค่ะป้างวดที่แล้วเนาะค่ะได้ใบสองใบอยู่โอ้ย
จ้า ได้สองใบอยู่
พอได้จ่ายค่าอั่นพริกเขือเกลือปลาร้าเนาะป้าเนาะ
พอให้จ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าอยู่ค่ากินค่าลูกหลานคอนี่ล่ะ ให้ลูกให้เต้า
เอา
กิน
ได้ข่าวว่านี่คุณป้านี่ยังคอยดูแลคุณแม่ที่ว่าอายุหลายแม่นบ่ค่ะ
แม่น
ค่ะต้องคอยส่งข้าวส่งน้ำตลอด
ช่วยส่งเขาเพิ่นอยู่เพิ่นอายุเท่าไหร่เนาะ88ปี
โอ้คุณยาย88ปีแล้วเนาะ
88ปีแล้ว
โอ้ต้องคอย
ก็เลยดูแลอันอ้ายผู้พิการพร้อม
โอ้ห้อยโอ้
สินะ
ค่ะให้ว่าให้
พิการนี่เฮ็ดหยังกินบ่ได้หยังบ่ได้สีข้าวกินบ่ได้นึ่งข้าวกินเองบ่ได้สินะ ก็อยู่นำผู้เป็นแม่หั่นล่ะ
ค่ะก็เลยเป็นทางป้านี่คอยดูแลเทิงแม่
ทั้งแม่ทั้งอ้าย
เทิงแม่เทิงอ้ายแต่ว่าแม่นี่เพิ่นเฒ่าแฮงแล้วแต่ว่าอ้ายนี่พิการ
จ้า เฒ่าแห้งแล้ว เฒ่าพี่อ้ายพิการ
โอ้ค่ะโอ้เอาใจซอย
อายุ 63ปีแล้ว
ค่ะเอาใจซอยเด้อป้าเด้อจั่งใดก็ได้จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้คุณป้าเนาะค่ะเนาะ
จ้า จ้าขอบคุณหลายๆเด้อโชคให้ลาภให้มันเด้อ
ค่ะ ค่ะแต่ว่าอั่น ค่ำๆมาสิไปส่งข้าวแม่มาไปเนาะค่ะนี่
ไปส่งมาแล้ว
โอ้ค่ะ
เพิ่นกินอันเตเว่น
โอ้
ผู้เฒ่า
ผู้เฒ่าไทบ้านเนาะ
แม่นคันเพิ่นกินไปแล้วดึกๆมาเพิ่นก็กินอีกนะคันเพิ่นส่งคำสิ ผู้เฒ่าเพิ่นก็จมหั้นนะ สมัยโบราณ
โอ้ค่ะ
เพิ่นมักเว้าสินะก็เลยบ่ถือสาความเว้าเพิ่นดอก
โอ้ โอ้เพิ่นเฒ่าแล้วเนาะ
ย้านเป็นคือเพิ่น
โอ้โอ้โอ้
ย้านลูกเต้าเฮ็ดให้กินบ่เฮ็ดให้กิน
โอ้ย แต่ว่าก็ได้ยินแล้วก็ขนคิงลุกค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าคุณป้าเพิ่นก็ต้องมีหน้าที่หรือว่าต้องมี
หน้าที่ดูแลแม่
ค่ะ ดูแลแม่ค่ะ
ตอนเช้า ตอนเที่ยง ตอนแลงนี่คันบ่สำบายก็ได้ไปนอนนำแม่อยู่บ้านพุ้นล่ะ
โอ้ ก็บ่ได้มานอนทุ่งไร่ทุ่งนาจั่งซี้ดอกค่ะติ
บ่ได้ไปนอนนำเป็นหมู่ตาดอก
คันเพิ่นอยู่ดีมีแฮงอยู่ เฮาก็ส่งข้าวส่งเช้าส่งแลงส่งสวยว่าเถาะไป
แม่น แม่น
โอ้ ค่ะ จั่งใดทางแอดก็เอาใจซอยเด้อค่ะ คุณป้า จั่งใดก็ได้
ขอบคุณหลายๆ เด้อ
คันหาแอดซื้อถืกเข่งๆ คือจั่งคุณป้านี่ก็สิพอได้ซอยค่ากับข้าวกับน้ำอยู่ดอกค่ะ
จ้า สมพรปากเด้อ
ค่ะ เพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าสิค่ำไสนอนหั้นคือกันทางแอดมินก็ได้เพราะว่าประหยัดค่าน้ำมัน
จ้า
<laughs> เพราะว่ารู้สึกว่าเงินสิบ่มีเติมน้ำมันแล้วตอนนี้ บ่รู้ FC เสียไปไสเบิด
น้ำมันก็แพง
ค่ะ ค่ะ บัดนี้ก็คือว่าทวนความฝันให้ฟังอีกเทื่อนึงนะคะป้า
ว่าฝันว่าเพิ่นเอาปลาไปให้สองตัวผู้เฒ่านี่ล่ะ
ค่ะ
ผู้เฒ่า เฒ่าบ่แม่นโบราณดอก เฒ่า เฒ่าเฮาเฒ่านี่ล่ะ
ค่ะ
สมัยเฮานี่ล่ะ
โอ้
ถือปลาไปให้สองตัว เพิ่นว่าเอาแกงให้กูกินแด่ว่าซั่น อันเฮ็ดอันแซ่บๆ เด้อว่าซั่น โอ้ แต่มึงสิตีเอาว่าซั่น
โอ้
มึงสิตีเลขมึงก็ตีไปว่าซั่น เพิ่นว่าจั่งซี้ ถือปลาค่อใหญ่มาให้สองตัวว่าซั่น ก็ได้สิตีว่า 272 ก็เลขล่างนี่แหละก็ 87 นี่แหละ โอ้ 8778 เฮาก็ซื้อขึ้นซื้อลงเอา
ค่ะ โอ้ อันนี้ก็
จะตรง
ค่ะ อันนี้ก็ซอยกันตีเอาเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ ถ้าพี่น้องมักก็ค่อยพิจารณาเนาะค่ะ ถืกผิดบ่ว่ากันเนาะค่ะ เพราะว่าแอดผ่านมาทางนี้พอดีก็เทิง FC ให้นำให้ค่ะ คุณป้าคะ ก็เลยได้แวะมาถามมาไถ่ก่อนเนาะค่ะ ก่อนมันสิค่ำสิมืดเนาะค่ะ เดี๋ยวมันสิบ่เห็นหง แอดก็เลยได้ขออนุญาตคุณป้า พอดีว่าเพิ่นไปส่งข้าวส่งน้ำคุณแม่กับน้องชายหื้ออ้ายก็
อ้าย อ้าย
อ้ายชายเนาะ อ้ายชายค่ะ
พี่ชาย
ค่ะ เพิ่นก็ต้องคอยดูแลคุณแม่กับอ้ายเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ก็อีตนป้าเพิ่นอยู่เนาะค่ะ เพิ่นก็สู้ค่ะ ชีวิตคนเฮาเกิดมาต้องสู้เนาะป้าเนาะ
แม่น สู้ สู้คนนั่นล่ะ
ค่ะ ค่ะ
คันเฮาบ่เฮ็ดงานเฮาก็บ่มีเงินใช้
ค่ะ
เขาก็ไปหารับจ้างรับบาย ค่ำมาเข้ามา นึ่งข้าว นึ่งข้าวแล้วก็ไปส่งแม่อยู่บ้าน
ค่ะ
กับอ้าย
บ่แม่นจั่งซี้บ่ หื้อป้า หื้อเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นอีโตนเนาะ เพิ่นก็เลยมาหยอดให้เรื่อยเนาะ
หยอดให้เรื่อย
เออ หยอดมันบ่ได้
เอฟซีบ่มาก็ เอฟซีบ่มาดู ก็ถืกดีดี
ว่า โอ้
ถืกดีอีหลีเด้
ค่ะ งวดนี้ก็ให้พ่อแม่พี่น้องถืกนำเด้อ จ้า งวดนี้ให้เป็นจั่งโชคจั่งหมาน
แต่ว่าก็ให้เพิ่นซื้อขึ้นซื้อลงเอาเด้อ
ค่ะ
ไปซื้ออันตรงคัก
ค่ะ มันของบ่แน่นอนเนาะป้าเนาะ เว้าสมองแล้วซะ
คันนั้นซื้อ 78 นี่ เขาถึงก็ซื้อ 76 77 จังซี้นะ
โอ้ ค่ะ มันสิเป็นจั่งซั่นเนาะป้าเนาะ แม่น แต่ว่าคันแม่นคือป้าก็สิซื้อได้อยู่แล้ว ซื้อเทื่อละ 5 บาท เทื่อละใด เทื่อละใบเนาะ แม่น คันเป็นคือทาง
เทื่อละใบแล้วก็ เออ ก็บ่หลายเนาะ
ค่ะ โอ้ เพิ่นก็สิซื้อจั่งซี้เนาะค่ะ ตามประสาผู้เฒ่า
ตามประสาผู้เฒ่านี่ล่ะ ไทบ้าน พอได้ใช้ได้สอย
ค่ะ โอ้ ก็ดีใจนำคุณป้าเพิ่นเนาะค่ะ ก็ย้อนเพิ่น ทำความดีต่อยายต่อคุณแม่เนาะค่ะ
ต่อแม่
ต่ออ้ายเนาะค่ะ บ่ถิ่มบ่ปาบ่ลาบ่ไล่เนาะค่ะ เพิ่นคอยดูแล
พ่อเพิ่นก็ตายแล้ว อ้ายก็ซ้ำว่าพ่อผู้หนึ่ง
ค่ะ โอ้ ค่ะ
แม่เพิ่นก็เฒ่าแล้ว
ค่ะ
ก็ตอบแทนบุญคุณเพิ่นไปจังซี่ล่ะ
ค่ะ
เพิ่นบ่สำบายก็ไปเมือนอนนำเพิ่น
โอ้ ค่ะ
ซี้นะ
ค่ะ โอ้ ค่ะ
ลูกเต้า ลูกเต้าเพิ่นก็มีครอบมีครัวเขาหมดแล้วซี้นะ โดนๆ เขาก็มาหาเทื่อนึงซี้นะ
ค่ะ
ก็บ่ได้ว่าเขาดอกอันนี้นะ เขาก็ทำมาหากินกับเขาคือกันนั่นล่ะ
ค่ะ ค่ะ เอา บัดนี้แอดก็สิขอขอบคุณป้าหลายๆ เด้อ ที่แบ่งปันแนวทางเนาะค่ะ เพิ่นว่า โอ้ย จักมาหยังดอก มายามใดสัมภาษณ์ยามใดลุยหน้าลุยหลังว่าซั่นค่ะ พี่น้องค่ะ ลางเทื่อก็ตรง ลางเทื่อก็เสียดอย่างละแต้มเนาะค่ะ พี่น้อง ก็จังใดก็เอาไปพิจารณาซอยกันเนาะค่ะ ค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะป้าค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะจ้า
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ พี่น้องป้องปายค่ะ นี่แอดก็สรุปเลขของป้านอนนาฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ สำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนาะค่ะ หรือคุณพ่อคุณแม่เนาะค่ะ ท่านใดที่ยังบ่ได้แคปหน้าจอเนาะค่ะ เตรียมสมุดปากกาไว้เด้อค่ะ พี่น้องเด้อค่ะ จดเอาไว้ค่ะ แอดสิได้ทวนให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะ พี่น้องเนาะค่ะ สำหรับป้าเพิ่นฝันว่า เพิ่นมีคนเอาปลามาให้เนาะค่ะ สองตัว เพิ่นก็เลยตีเป็น 272 ค่ะ พี่น้องค่ะ สำหรับเลขล่างเพิ่นมักเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ เพิ่นมักนี่ก็สิเป็น 87 ค่ะ พี่น้องค่ะ ถ้าจับคู่เนาะค่ะ เพิ่นก็มัก 87 78 นี่แหละค่ะ เพิ่นกลับให้ซื่อๆ เด้อค่ะ พี่น้อง เพิ่นย้านเฮาบ่กลับเนาะค่ะ ขึ้นลงนำแน่เนาะค่ะ พี่น้องค่ะ กันพลาดค่ะ พี่น้องค่ะ กันหามันหลุยหน้าหลุยหลังว่าเท่าไปเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ค่ะ สำหรับเลขตัวกันเพิ่นก็มี 76 77 ค่ะ พี่น้องค่ะ แต่ว่าถ้าเลขสามตัวนั่นเนาะค่ะ พี่น้องก็อย่าลืมเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ ขึ้นลงอย่างละแต้มก็สิเป็น 171 เนาะค่ะ พี่น้อง สั้นกะ หรือว่ามักตัวใดก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ พี่น้อง แอดก็ลองเว้าไปซื่อๆ เนาะค่ะ พี่น้อง ว่าถ้ามันเป็นไปได้หรือบ่เป็นไปบ่ได้เนาะค่ะ พี่น้องก็ลองเอาไปวิเคราะห์เบิ่งก่อนเด้อค่ะ ก่อนสิลงทุนเนาะค่ะ เงินทองมันหายากเนาะค่ะ พี่น้องเนาะค่ะ ค่ะ พี่น้องคะ สำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนาะค่ะ ที่เข้ามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วเนาะค่ะ ถ้ามักถ้าชอบเนาะค่ะ แอดก็ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อค่ะ พี่น้องค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเนาะค่ะ สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาเบิ่งมาชมแล้ว แอดก็ขอให้ครอบครัวฮุ่งเฮืองเหลืองเลื่อมเนาะค่ะ ช่วงนี้โรคภัยมันระบาดเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตั้งที่ปกปักรักษาบ้านเมืองเฮาอยู่นี่เนาะค่ะ พี่น้อง ก็ขอให้เพิ่นคุ้มครองเนาะค่ะ รักษาพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ ให้แคล้วคลาดเนาะค่ะ จากภัยอันตรายใดๆ ทั้งปวงเนาะค่ะ บ่ว่าสิเป็นทางรถทางลา บ่ว่าสิเป็นทางโรคร้ายๆ เนาะค่ะ ก็ขอให้คุ้มครองพ่อแม่พี่น้องทุกๆ ท่านเนาะค่ะ ที่เข้ามาเบิ่งมาชม ให้แคล้วคลาดปลอดภัย ให้เฮงๆ รวยๆ สุขภาพแข็งแรงทุกๆ ท่านค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ